อันนี้ก็คือคุณบอยเขาบอกว่าฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทางกัมพูชาเนาะถ้าคนไหนที่เป็นเขมรเนี่ยกัมพูชาที่อยู่ในไทยเนี่ยที่ว่ามีสามีมีอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยหรือไม่มีสามีอะไรเราไม่รู้นะคะ บอกว่าให้จำหน้าไว้แล้วให้ไอ้พวกนี้เข้าประเทศให้ตัดสัญชาติมันไปเลยเอออะไรอย่างนี้เนาะคุณบอยเขาฝากบอกแบบนั้นแล้วก็เออคุณบอยเขาบอกถามคนรู้สึกว่าอยากให้กลับมาไหมไอ้พวกนี้เขาก็ไม่ได้อยากให้กลับบ้านมาหรอกไอ้พวกที่แบบว่าเขาเรียกขายชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออประมาณนั้นแหละเนาะอืม อันนี้ก็คือ อ่า เราก็แบบว่าเอ่อ พูดแทนใจของคนกัมพูชาหลายๆคนที่อยู่ในไทยนะคะอืม คนที่เขาอยู่ในไทยเนี่ยค่ะ เนาะ เขาคิดดีแล้วค่ะเขาถึงพูดแล้วเขาก็คิดแล้วว่าเขาไม่ไปเขาถึงพูดเนาะ เออเพราะเขามีสามีมีลูกที่นี่จะได้สัญชาติไทยหรือไม่ได้สัญชาติไทยอันนั้นไม่รู้ค่ะ เนาะ เนาะเขาก็ไม่รู้จะกลับไปทำอะไรตรงนั้นนะคะเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอะค่ะ คุณต้องหันไปพูดแบบว่า มุมนั้นบ้าง คนไหนที่เกลียดคนไทย ยังอาศัยอยู่แผ่นดินไทยให้เขากลับบ้านไป แล้วคนไหนที่แบบเคยมองคนไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ที่พูดให้คนไทยอย่างงู้นเวลาเปิดด่านอย่าเสลอมาพอแค่นั้นเลย เนาะเออฉันเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนที่ไม่ชอบกัมพูชาเนี่ยเขาคงขอประทานโทษค่ะเขาไม่ไปหรอกค่ะเขาจะไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมันไม่ได้มีอะไรให้น่าจะไปเลยกัมพูชาอันนี้เรียนพูดตรงๆเนาะ เออคุณไม่ต้องมาบอกว่าคนที่เขาเกลียดกัมพูชาเนี่ยอย่าให้เขากลับบ้านไปเขาไม่กลับหรอกค่ะถ้าถึงขั้นด่าแบบนั้นแล้วเขาไม่กลืนน้ำลายตัวเองหรอกค่ะเนาะ เขาก็มีศักดิ์ศรีและมีสัจจะ แต่ต้องถามคนฝั่งนู้นดูที่ด่าคนไทยมาหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอะไรเนี่ยแน่จริงอย่าให้มาเรียนที่ประเทศไทยนะ เออรู้ว่าไม่มีศักดิ์ศรีอะรู้ พูดอะไรไปนะบอกว่าไม่ลดศักดิ์ศรีอย่างงู้นอย่างนี้มึงไม่จำเป็นต้องลดค่ะพวกมึงไม่มีศักดิ์ศรีค่ะเนาะพูดให้คนไทยนี่แวบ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 อย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายมึงก็มาประเทศไทยอยู่ดีเนาะเออมึงต้องไปพูดฝั่งนู้น อืมสกัดไปเลยพวกไหนมันจะเข้ามาประเทศไทยนั่นน่ะ อย่าเสลอมาประเทศไทยนั่นน่ะอืมไม่ต้องเสลอมานะ เอาอย่างนั้นเลยถามว่าคนแถวนี้เขาจะไปไหมกูว่าเขาไม่ไปอะนะไม่รู้จะไปดูอะไรเนาะมันไม่ได้มีอะไรให้ดูเลย เนาะ อะไรให้เขาไปดูเลยดูขอทานเงี้ยเหรอ ฮะดูความเป็นอยู่ลำบากเงี้ยเหรอเขาไม่ไปหรอก เออ เข้าใจตามนั้นเลยแล้วก็บอกคนนู้นคนนี้จะมาเกาะตัวเองดังฮือมึงดังแบบไหนมึงต้องคิดดูก่อนเนาะ ดังแบบไหนคุณต้องคิดดูก่อนคุณบอย คนดังจริงๆเขาต้องมีคนชื่นชมอ๋อดีอย่างงู้นอย่างนี้อ๋ออย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่เขาด่าก็หัดอ่านดูคอมเมนต์บ้างดังแบบไหน อืมเปิดเข้าไปมีแต่ไอ้สอเสือหอหีบเงี้ย เออหอหีบสอเสือเงี้ยตอเต่าเงี้ยอือ อืออะยังไงเอาอะไรอ่าน